ทำไมคลิปที่ทำเนี่ยไม่ค่อยมีคนดูทั้งๆที่เป็นคลิปที่ให้ความรู้หรือมีประโยชน์กับผู้คน สิ่งสำคัญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกคลิปนะครับบางทีและบางทีเนี่ยการที่คนจะเข้ามาดูคลิปนะครับพอเห็นปกคลิปเด่นๆปกคลิปน่าสนใจหรือหัวข้อคลิปที่น่าสนใจเนี่ยเขาเข้ามาดูคลิปของเรางั้นเราไปทำปกคลิปแบบง่ายๆด้วยมือถือกันเลยนะครับไปเลยครับก็ผมจะใช้นะครับโปรแกรม KineMaster นะครับอ่านี้เราจะมาที่โปรแกรม KineMaster นะครับก็กดไปที่ KineMaster นะครับนี้เราก็จะได้แบบนี้มานะครับพอได้แบบนี้มาแล้วเราก็เข้าไปสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับก็กดไปที่ตัวบวกตัวนี้นะครับเราก็เลือก สิบหกทับเก้า นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกพื้นหลังที่เราต้องการนะครับถ้าเรามีพื้นหลังที่เราดาวน์โหลดมาไว้อยู่แล้วก็ เราก็เลือกมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆก่อนที่จะทำเนี่ยเพื่อนๆลองไป ดาวน์โหลดพื้นหลังก่อนนะครับว่าจะใช้พื้นหลังแบบไหนนะเพื่อนๆต้องการพื้นหลังแบบไหนก็ดาวน์โหลดไว้แล้วก็ต้องการเป็นโลโก้ต้องการเป็นเขาเรียกว่า ข้อมูลอะไรเนี่ยที่ต้องเอามาใช้นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปดาวน์โหลดไว้ก่อนได้เลยนะครับพอเราเลือกพื้นหลังเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ ถูกตรงนี้นะครับอ่าทีนี้เราจะได้พื้นหลังที่เราจะมาทำปกแล้วนะครับเราก็ ใส่รูปของเรานะครับโดยใช้วิธีการไปที่ layer นะครับแล้วก็เลือก media มาที่ layer เราก็เลือก media นะครับเราก็ไปเลือกรูปของเรานะครับที่เราจะนำมาใช้ ผมก็จะใช้เป็นรูปนี้นะครับแล้วก็กดถูกไปเหมือนเดิมนะครับอ๋อเราอย่าลืมเดี๋ยวผมขยายเข้าไปอีกก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันเคลื่อนไหวเคลื่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ภาพมันเคลื่อนนะครับเคลื่อนที่ไป นะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มากำหนด ตรงนี้นะครับเพื่อล็อกพื้นหลังไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไหวไปไหนได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราจะใช้ทั้งหมดเราก็แค่ดึงไปให้สุดขอบตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็มาจัดวางรูปของเรานะครับเราอาจจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็มาใส่ตัวหนังสือ นะครับก็ไปที่ layer เหมือนกันนะครับแล้วก็เลือกที่ตัวอักษร อ่าเราก็ใส่ตัวอักษรของเรานะครับ เพื่อความเร็วผมขอจิ้มแล้วกันนะการ ทำปกคลิปนะครับ พอเราได้ตัวอักษรแล้วนะครับวิธีการปรับตัวอักษรนะครับถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนข้อความใหม่ก็มากดที่ตัวแป้นพิมพ์นะครับแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนตัวอักษรก็มาเลือกที่ตัว A นะครับแล้วก็สามารถเลือกตัวอักษรนะครับเป็นภาษาไทยก็ได้แต่ผมจะใช้เป็นตัว นี้นะครับ อ่าโอเค เราสามารถทำเงาก็ได้นะครับทำใช้ใส่ขอบนะครับก็คือเปิดใส่ขอบแบบนี้นะครับหรือว่าเราจะใส่เงาก็ได้นะครับ ใส่เงาแบบนี้นะครับ ใส่เงาแบบนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็กดถูกไปนะครับเราก็ย้ายนะครับไปไว้ในมุมที่เราต้องการนะครับหรือนะครับถ้าเราจะต้องการใส่ขอบบนแล้วก็ใส่โลโก้นะครับเราก็เหมือนเดิมครับมาเลือกที่มีเดียแล้วก็มาเลือกรูปภาพของเรานะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วก็ ย้ายไปนะครับ เอาหมุนก่อนก็ได้ครับหมุน ก็ย้ายไป แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าพอดีมันเป็น อ่าแล้วก็ถ้าเราไม่เอานะครับเราก็กด delete ได้เลย นะครับพอดีมันเป็นมันไม่ใช่ พี เอ็น จี นะครับเพื่อนๆพยายามหาที่เป็น พี เอ็น จี นะครับเพราะว่ามันจะสามารถนะครับมันจะตัดพื้นหลังออกไปแต่ถ้าอันนี้มันไม่ตัดพื้นหลังให้เราเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ อ่าผมจะลองใช้เป็นตัวนี้ดู นะครับมันจะได้ไหม นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะขยายออกไปก็ได้นะครับให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ แทรกเข้าไปครับ อ่าแทรกเข้าไปแบบนี้ นะครับ เราอาจจะลอง เปลี่ยนสีดูได้ไหมนะครับปรับสีใหม่ นะครับปรับสีใหม่นะครับ นะครับมันจะดำขึ้น นะครับ แบบนี้นะครับสามารถปรับสีได้นะครับ เพื่อนลองปรับสีดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอา เอาโลโก้ของเรามานะครับวิธีการวางเราต้องดูที่ตัว ตัว cursor หรือตัวนี้นะฮะด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอ้าเฮ้ยรูปเราหายไปไหนก็คือเราเลื่อนออกไปแค่เฉยๆเองครับ อ่าแล้วก็ลากให้มันเท่ากันก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่อยากให้หายนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาโลโก้มาใส่ นะครับโลโก้ผมก็จะอยู่ที่ตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วก็ย่อลงไปนะครับ เสร็จอ่าเราย่อไปแล้วนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับครึ่งหนึ่ง อ่าต่อไปเราก็ใส่ ตัวอักษรเพิ่มนะครับ ในการใส่ตัวอักษรนั้น ปกคลิปเราจะต้องใส่ตัวอักษรให้มันเด่นนะครับให้มันอ่านชัดเจนนะครับเพราะว่า คนดูเนี่ยจะดูจากมือถือดังนั้นตัวอักษรเราจะต้องเห็นได้ชัดทำให้น่ากดเข้าไปดู เดี๋ยวใส่ตัวอักษรใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็การ ทำปกคลิป นี้นะครับ ก็ลากขึ้นมาครับแล้วก็ไปเลือกที่ตัวอักษร เลือกตามที่เราต้องการเลยนะครับ อพอเราได้ตัวอักษรแล้วเราก็มาจัดวางนะครับ ถัดมาถ้าเราจะใส่ตัวอักษรเพิ่มนะครับเราก็ใช้แค่วิธีการ Copy ก็คือกดที่จุดสามจุดตรงนี้แล้วก็คัดลอกขึ้นมาเห็นไหมครับเราก็จะอีกอันหนึ่งเราก็มาแก้ข้อความตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขยาย นะครับอย่าลืมไปเปลี่ยนตัวอักษรนะครับเอาที่มันเหมาะกับข้อความของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกไปแบบนี้นะครับเราก็จะได้ข้อความที่เรา ต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกโลโก้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นโลโก้ตัวนี้ เพื่อนๆสามารถใช้ตัวสติกเกอร์ของ KineMaster ได้นะครับ อาจจะเอามาแต่งอีกทีหนึ่งใส่ข้อความของเรานะครับโดยการไปที่ตัวนี้นะครับไปที่ layer นะครับแล้วก็เลือกที่สติกเกอร์นะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ตัวที่เป็น ฟรีนะครับแบบฟรีอย่าอย่าลืมนะครับแบบฟรีเนี่ยมันจะมีโลโก้ติดมาด้วยนะครับเวลาเราทำวิดีโอมันก็จะมีโลโก้ติดเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าเวลาเราทำปกเนี่ย บางทีมัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของผมมันไม่มีโลโก้ขึ้นนะครับแต่ของเพื่อนๆอาจจะมีโลโก้นะครับพอเราทำเป็นรูปนะครับหรือเราอาจจะย่อให้มันเล็กกว่านี้หน่อยแล้วก็เราก็ไป crop รูปออกก็ได้นะครับ เอาใหม่นะครับไปที่สติกเกอร์นะครับเราสามารถเลือกสติกเกอร์ได้นะครับก็เลือกเอาเฉพาะที่ ฟรีนะครับที่เราสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ หรือเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมจะเลือกตัวนี้ขึ้นมานะครับกดถูกไปด้วยนะครับ สำหรับใส่กับข้อความนะครับใส่กับข้อความด้านหลัง แบบนี้นะครับพอเราใส่เสร็จแล้วเราก็กดที่จุดสามจุดแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านหลังนะครับ ย้ายไปอยู่หลังสุดก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันมีคล้ายๆเป็นเงานะครับก็กด คัดลอกอีกอันหนึ่งนะครับมันก็จะมีขึ้นมาด้านหลังแล้วครับปกตินะครับมันก็จะขึ้น แบบนี้นะครับก็คือ เนี่ยครับมันก็จะซ้อนๆกันแบบนี้อ๋อข้อความที่ผมหายไปก็คืออยู่นี่ครับ คือมันอยู่นอกมันหลุดเฟรมไปนะครับก็ลบออกไปเลยก็ได้นะครับอ่าแบบนี้นะครับเราก็กดเลือกไปที่ตัวตัวนั้นเพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันมีหลายอันถ้าเราจะแก้ไขอันไหนเราก็ไปกดที่อันนั้นนะครับแบบนี้สมมติผมจะแก้ไขรูปผมก็มากดที่รูปนะครับแก้ไขรูปนี้ก็กดที่รูปนี้นะครับแก้ไขโลโก้ก็เลื่อนมากดที่โลโก้หรือกดเข้าไปที่ตัวงานตัวนั้นได้เลยนะครับอ่ะผมจะมาเลือกตัวนี้นะครับแล้วก็จะลองเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีใหม่เอาเป็นสีออกเทาๆนะครับ อ่าแบบนี้เสร็จแล้วผมก็จะย้ายไปอยู่ข้างหลังสุดแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ลองขยับดูนะครับ เราต้องไปเลือกที่ตัวนั้นก่อนนะครับ เลือกตัวที่เราเลือกล่าสุดนะครับคือตัวนี้อ่าลองโยกดูอ่าแคปได้แล้ว เราก็อาจจะทำเป็น เงาขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ แบบนี้หรือเราเอามาอยู่ข้างหน้าสุด นะครับแล้วก็ให้สีดำไปเป็นเงาอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ แบบนี้ นะครับ เราสังเกตว่าตัวหนังสือมันจะหายไปนั้นเราก็เลื่อนมากดที่ตัวหนังสือคำว่าการทำปกคลิปแล้วก็ย้ายมาอยู่หน้าสุดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราแล้ว นะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็อาจจะลองปรับขยับดูนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มอักษรเราก็กดคัดลอกไปครับ เราก็ลากลงมาไว้ข้างล่างแล้วก็ไปแก้ไขเหมือนเดิมครับ แบบนี้นะครับ เราก็อาจจะเพิ่มลูกเล่นนะครับมันตรงนี้มันจะมีการใส่นะครับพื้นหลังแบบนี้นะครับเราก็เปิดใส่พื้นหลังได้นะครับอันนี้ก็คือในลักษณะที่เวลาเราใส่ซับไตเติลเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับคือเป็นพื้นหลังของซับไตเติลนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะไม่ใช้พื้นหลังผมอาจจะใช้เป็นเงาแทนนะครับ เปิดเป็นเงาแทนนะครับ ใช้เป็นเงาแบบนี้นะครับ เป็นเงาแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้เป็นขอบนะครับเป็นขอบสีดำ แบบนี้นะครับ อ่าส่วนรูปเรานะครับเราก็อาจจะ เล็กเกินไปแล้วก็อาจจะขยายขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราทำปกคลิปนะครับพยายามรูปที่เราเอามาใส่เนี่ยพยายามสื่อถึงหัวข้อหรือสื่อถึงอารมณ์ให้คนเห็นว่าเกิดดราม่าอะไรขึ้นเกิดอะไรสักอย่างขึ้นมาทำให้เขาต้องกดเข้าไปดูนะครับ อ่าพอเราทำเสร็จแล้วแบบนี้เราก็ลองมาดูว่าอ่าโอเคไหมนะครับถ้ามันยังไม่โอเคก็ลองปรับใหม่นะครับลองปรับใหม่ ปรับดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าผมอาจจะเพิ่ม ข้อความไปอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค อ่าเท่านี้เราก็ได้ปกคลิปนะครับสวยๆที่เราจะไปโชว์ฮะในคลิปของเรานะครับเวลาคนเข้ามาดูคลิปเขาเห็นสะดุดตาเขาก็จะเข้ามากดดูก่อนนะครับผมก็ลองเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเพราะ แล้วก็ลองมาดูว่าพอเราเปลี่ยนปกคลิปแล้วนะครับหรือเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วมันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยมีคนติดตามมากขึ้นหรือเปล่าหรือมีคนดูเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับผมหลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับพอเสร็จตรงนี้วิธีการจะนำมาใช้เรากดไปที่ตัวนี้นะครับไปกดกดไปที่ตรงนี้นะครับ กดไปเลยเห็นไหมครับมันจะมีขึ้นมาว่าให้เราจับภาพและบันทึกพอเรากดจับภาพและบันทึกนะครับเราออกไปนะครับแล้วก็มาดูที่โทรศัพท์ของเรานะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ นี่คือปกคลิปที่ผมทำเมื่อสักครู่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีครับ เราต้องไปดูที่ อพอเรากดบันทึกไปแล้วนะครับมันจะอยู่ในอยู่ใน ตัวนี้นะครับอยู่ใน รูปภาพใหม่ของเรานะครับ ง่ายๆตัวนี้อ่าโอเคนะครับมันก็มาอยู่ในโทรศัพท์ของเราแล้วเราก็สามารถเอาอันนี้ไปใส่ในคลิปของเราได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ปกคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เริ่มทำ YouTube หรือเป็น YouTube มือใหม่นะครับผมลองศึกษาเรียนรู้ไปดูนะครับผมก็ขอใช้คำเฉยๆนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ไปเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็มาช่วยช่วยมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าเพื่อนๆทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับทำยากหรือทำง่ายยังไงหรือเอาไปใส่ปกคลิปใหม่แล้วยอดวิวเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็มาแชร์ให้เพื่อนๆหรือมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือสอนใช้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ